ค่ะ ต่อไปนี้นะคะจะเป็นการ อธิบายวงจร shcematic นะคะ เริ่มต้นที่ set point ค่ะ set point ของเรามีค่าตั้งแต่ 0 ถึง 10 โวลต์นะคะ ค่ะ แล้วมาเข้าสู่วงจร summing วงจร summing มีหน้าที่นำ set point มาหักล้างกับ feedback นะคะ และส่งต่อให้วงจร P และวงจร I ค่ะ วงจร P มีหน้าที่ทำให้เข้าสู่ set point เร็วขึ้นนะคะ และวงจร I ทำให้เข้าสู่ set point แม่นยำขึ้นค่ะ และนำวงจร P และวงจร I มารวมกันที่วงจร summing อีกครั้งนะคะ และวงจร summing ค่ะ ส่งต่อให้ PWM PWM จะไปสั่งให้มอเตอร์ไดและจ่ายน้ำให้ plant ค่ะ จากนั้น Pressure Sensor จะทำการวัดแรงดันน้ำจาก plant ออกมาเป็นแรงดันนะคะ จากนั้นนำแรงดันนั้นมาเข้าวงจรกลับเฟสเพื่อนำมาหักล้างออกจาก ค่าแรงดันอากาศคือ 1.4 โวลต์ค่ะ เสร็จแล้วก็นำแรงดันนั้นมาขยายที่วงจรขยายค่ะ วงจรขยายนี้ถ้า 0 โวลต์เท่ากับไม่มีน้ำใน plant เลยค่ะ และถ้าเป็น 10 โวลต์เท่ากับมีน้ำใน plant 15 เซนติเมตรนะคะ หลังจากนั้นจะส่ง feedback กลับมาค่ะ กลับมาหาวงจร summing แรกค่ะ ที่มาหักล้างกับ set point ค่ะ